ครับเสร็จเรียบร้อยครับ Gameboy macro ติดตัวหนังสือต่ำไปหน่อย สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เป็นอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับ Nintendo DS Macro หรือว่า Gameboy macro ครับแปลงเป็น Gameboy macro อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายละ เป็นคลิปที่ทำ น่าจะเสร็จแล้วแหละ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย แต่สติกเกอร์ไม่มีนะครับ สติกเกอร์จริงๆแล้วมันมีขาย อยู่สติกเกอร์ แต่มันสั่งยากครับ มันเป็นแอป ต่างประเทศอะไม่ใช่แอปในไทย มัน ต้องทำ เรื่องโอนเงินอะไรลำบาก ก็เลย หาสติกเกอร์มาติดไม่ได้ จริงๆแล้วมันจะมี สติกเกอร์ Gameboy macro ติดอยู่ข้างหลัง มีขาย แต่สั่งลำบาก นะครับเครื่องนี้ก็ จบ ไอ้เครื่องนี้เครื่องต้นแบบนะ ไม่อยากถอดมันแล้วครับไอ้เครื่องนี้โอ้โห body แม่งโคตรกรอบเลย เครื่องนี้ จะ ปรับปรุงขึ้นมา หลายอย่าง ก็คือ ลำโพง จะย้ายมาไว้ด้านหน้า ใช้เป็นลำโพงของ ตัวนี้ครับ อุ้ย มันจ้าจังวะเนี่ย นี่ เป็นลำโพงของ Nintendo Switch นะครับ ลำโพงมันจะลึกลงไปแล้วเป็นเบ้า มันจะมีขอบยางตรงนี้ ทำให้เวลา แปะกับ body ด้านหน้าเนี่ย มันจะเข้าเบ้าพอดีมันจะเป็นหลุมอ่ะ มันจะเป็นหลุมครอบกับพลาสติก แบบเนี้ย แล้วเสียงมันจะส่งออกไปได้ดีกว่า มันจะมีลำโพงของ PSP ก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ลอง PSP มันจะไม่มีเบ้าแบบเนี้ย มันจะแบนๆเรียบๆ ผมเลยไม่ได้เอามาใส่ มันดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ เสียงดังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่ได้ลองเลย อันนี้มันก็ ดังพอสมควร ไอ้เครื่องนี้จอยังไม่มาเลย สั่งจอไป หลายวันแล้วเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ไอ้เครื่องนี้พอดีได้มาอีกตัวหนึ่ง มันจอบนมันเสีย จอล่างมันใช้ได้อยู่ แล้วก็ ตัวจอทัชสกรีน มันลายเยอะผมลอกออกไปแล้ว ตอนนี้ใช้จอของ ใช้กระจกจอ เลนจอเลนจอด้านนอกของ DS Lite เป็นจอล่าง เอามาแปะไว้ข้างใน ลองเอามาทาบๆดู แล้วก็วาง ปรากฏว่ามัน เอา body เนี่ยทับลงไปได้ สนิทไม่นูนขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ครับ เราจะเห็นขอบจออยู่เนี่ยขาวๆ เห็นขอบจอขาวๆอยู่ แล้วก็ มันมีอีกวิธีหนึ่งคือ ลอก จอทัชสกรีนออกไปทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้อันนี้ เป็นกระจก ไม่ใช่กระจกนะ แต่เรียกกระจกอะง่ายดี เป็นกระจกเลนนอก ของจอบนของมันเองอะ ของ DS ที่อยู่จอบนเนี่ย ถอดเลนมันมา เอามาใส่ครอบด้านนอก แต่มันก็จะนูนๆหน่อย ข้างนอกเนี่ยจะเป็นขอบ นูนๆ จะให้เนียนก็ ทำสีตรงเนี้ยให้เป็นสีดำ เนี่ยทำสีขอบเงี้ยครับ ทำสีขอบตรงเนี้ยให้เป็นสีดำ มันก็จะดูเนียนขึ้น ถ้าเป็นคนละสีมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ดูคนละสี ส่วนสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ เดี๋ยวซูมลงไปดีกว่า ชัดขึ้นแล้วครับ สติกเกอร์อันนี้มันเป็น สติกเกอร์ที่ไว้แปะเล็บนะครับ อันนี้ผมลองสั่งมาดู อันนี้ก็อย่าไปถูมันมาก ถ้าถูมันมากมันจะลอก มันต้อง เขาเอาไว้แปะเล็บอะแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ที่เล็บ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย มันเป็นตัวหนังสือ สเกลมันก็ไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่ มันเลยออกมาเป็นแบบเนี้ย สูงมั่งต่ำมั่ง แต่ก็พอให้มันอ่านได้ครับ ถูไถไป เกม Modify เนี่ยเสียงมันก็ดังอยู่นะ ส่วนปุ่มนี่ครับ ผมหยอดสีลงไป เนี่ยหยอดสีลงไปในร่อง มันก็จะแจ่มขึ้นมา พอหยอดสีถ้าสีมันเปิดนะครับ ไม่ต้องกลัว รอให้มันแห้งสักหน่อย แล้วก็เอาเล็บเนี่ย เอาเล็บขูดขูดขูดออก สีมันจะติดในร่อง ข้างบนเนี่ย มันจะไม่มี เนี่ยดังอยู่ครับลำโพงหน้า ส่วนตรงนี้ก็เจาะเอาเลยครับ แล้วแต่ว่าใครจะออกแบบแนวไหน รูลำโพงเนี่ย จะทำเป็นวงกลม ทำสลับข้าง แล้วแต่เลย ตอนทำก็ตีตารางครับ ถ้าจะให้มันตรงนะ กันพลาด เดี๋ยวเจาะเบี้ยว นี่ผมก็ตีตารางนะเนี่ย ตีตารางแล้วก็เอาเข็มอะ เอาปลายเข็มลนให้ร้อน แล้วก็จี้ให้มันนำศูนย์ลงไปก่อน แล้วก็เอาสว่านมือเจาะ ถ้าไปเจอ body ที่ยังไม่กรอบก็รอดนะ แต่ถ้าเจออย่างเงี้ย ไอ้เครื่องเนี้ย โอ้โห body แม่งโคตรเปื่อยเลย เจาะโคตรยากเลยเนี่ย เนี่ยข้างหลังเนี่ย อันนี้ผมซ่อมไปนะ ถ้ายังไม่ซ่อมมันจะเห็นรอยแหว่ง นี่ครับ Gameboy macro สายโมเกม นี่ครับ นี่ก็ลำโพงที่บอกไปครับ เอามาวางไว้ด้านหน้า ลำโพง Nintendo Switch ส่วนสติกเกอร์นะ สติกเกอร์มันอยู่นี่ครับ เนี่ย มันเป็นเว็บนอก เว็บนอกมันจะมีสติกเกอร์ขายแบบเนี้ย เดี๋ยวหายากๆแล้วผมลองไปคุยกับร้านสติกเกอร์แม่งเลย ให้เขาปริ้นออกมา สั่งทำแม่งเลยครับ หมดเรื่องไปไอ้นี่มัน DSi นี่วะเนี่ย DSi มันก็สวยดีนะเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นเว็บนอกอ่ะ มันจะมีจอขาย เลนส์นอกอะมีเลนส์นอกขาย นี่ครับ แล้วก็สติกเกอร์เป็นกองเลย นี่ DS เอาเก็บไว้ดูกัน นี่ DS Lite มันมีกรอบมี body ขายหมดอะ นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เอามาให้ดู เป็นคลิป จบงานครับ จบงานการโมเครื่อง DS macro หรือว่า Gameboy macro ของเราเอง ถ้ามีสติกเกอร์นะมันจะแจ่มมากเลยนะ อันนี้สี ที่ทำเกือบลืมบอกสีที่ทำนี่เป็น สีของซามูไรนะครับ สีสเปรย์กระป๋องซามูไรอ่ะ จะให้ดีก็ใช้แลกเกอร์ซามูไรด้วย 1K ก็พอไม่ต้องเอา 2K หรอก ใช้แลกเกอร์ซามูไร 1K อ่ะ อันนี้มันสีฟ้าประกายครับมันจะแวบๆเวลาโดนแสงอ่ะมันจะมีประกายแวบๆเหมือนมีกากเพชรอ่ะ ขัดให้เรียบร้อยครับแล้วก็พ่นสีแล้วก็ลงแลกเกอร์เคลือบ อีกทีหนึ่ง สีของซามูไรอ่ะแลกเกอร์มันจะดี แต่ มันชอบ แรงดันมันชอบหมดเร็วของซามูไรอ่ะ สีดีแต่แรงดันแม่งหมดเร็ว แล้วก็พ่นไม่ออกอะไรเนี่ย มันมีวิธีทำ2จอด้วยนะ แต่ดูแล้วเนี่ย มัน ทำค่อนข้างยากอยู่พอสมควร เชื่อมลายวงจรมัน นิดเดียวเองผมเลย ยังไม่ทำดีกว่ารู้สึกขี้เกียจ เพราะมัน จุดเชื่อมมันอะจุดเชื่อมมันนิดเดียวเอง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลองทำแล้วทำคลิปให้ดูครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ